สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง YouTube ศรีสะเกษแมคโครซิ่ง พี่ตั้มไม่อยู่ครับ กินข้าวเที่ยงเสร็จ พี่เป็ก ตักช่วยครับ
เหลือบ่เนี่ย โอ้เกินเลย
แปลรถมาแปลรถมาซ้ำเขาตักซอยน่ะ
แต่ปิดไปเลย
ขาไม่โค
แกมาพี่ใกล้ จะไปถมหันละ จากนั้น พอเรามาถมแล้วมันเอาแกไปขายเอาตากันอยู่นี่ล่ะไก่เราเอาตา โอ้ยปลูกผักอยู่ที่น้องงาม เอาไปเลยสองเสี่ยวไป ไปอีกสองเสี่ยวเป็นพันหนึ่ง อย่าไปบอกมันเด้อ
<laughs>
เดี๋ยวพอใจที่หลัง
พ่อตาเฒ่าแก่ครับ แกเอาดินไป บ้านแก เฒ่าแก่ไม่เอาตังค์ แกแอบเอาตังค์มาให้ครับเนี่ย แกจะเอาอีกสองเที่ยวเป็นสี่เที่ยว แกจะเอาตังค์มาจ่ายพันหนึ่งครับ แกว่าเฒ่าแก่ให้ใช้เยอะแล้ว อย่าบอกเด้อแกว่าแกจะจ่ายรถดำ แล้วให้รถดำ เอาไปจ่ายเฒ่าแก่เป็นค่าตัก เที่ยวละร้อยเอาครับ ท่านั่ง พลิ้วมากครับ มันเหมาะสำหรับคนตัวเล็กมากเลยนะ ผมเข้าไปนี่ มันไม่สุดขาครับ เหยียดขาไม่ได้ ปวดครับทีนี้ตอนเย็นมา แต่ถ้าเป็นคันใหญ่สบายครับ ข้างหลังผมก็ ถอยเบาะไปสุดแล้วนะข้างหลัง เริ่มต่ำนะครับในแถวต้นสะเดา สะเดา เป็นดอกเยอะมาก เป็นช่อเยอะ เก็บเอาอยู่ครับ แต่ก็เหลือเยอะอยู่ กินกับ ลาบเนื้อครับ ซอยจุ เข้ากันมาก สะเดา กินกับน้ำพริก ก็อร่อยครับ แต่ว่าผมไม่กินดิบ กินกับ ถ้าเป็น ลาบเนื้อก็ต้องเป็นสุก แต่ก็อร่อยเหมือนกันแหละครับ โน่ เพิ่งได้สามเที่ยวครับ บ่ายแล้ว นอนอย่างเดียวเลย เมื่อคืนเมาหนักครับ เมื่อเช้าเป็นอะไรไม่รู้ครับ คันมิตซู สงสัยแกถอยเข้ามารถดำแล้วแก เข้าเกียร์ถอยไว้ครับ พอตักดินจะเต็มแกมาสตาร์ท มันจืดจืดมาสองสามครั้งก็พักไปนานผมก็ไม่ได้เอะใจหรอก แต่ก็ระวังครับ แต่ข้างหลังนี่นี่แหละมันสูงแบบนี้ถ้าถอยมาผมหงายท้องแน่ เห็นแต่จืดจืดสองทีผมก็คอยดู พักหนึ่งสตาร์ทติดเครื่องมาเลยครับ ชนเลยชนแมคโครเลยปึ้ง ดีไม่โดนกระบอกครับโดนใบมีดก่อน แล้วหลังรถแกมันมีตัวลากเทรลเลอร์ ตรงนั้นแหละครับชนชนบังโคลนชน บังฝุ่น เอาใบมีดกับอันนั้นชนกันพอดี ถ้าไม่ชนถ้าใบมีดไม่ได้อยู่ฝั่งนั้นนะมีการเสียหายเกิดขึ้นนะ เสียหายแน่นอน แกแกลืมหรือว่าแกยังไงแต่ว่ามันก็นานนะมันลากลากนานนะกว่ามันจะติด ถ้าแกรู้ว่ารถแกถอยแกก็น่าจะ วางมือปล่อยมือได้นะปล่อยมือจาก กุญแจได้ แกไม่เหยียบคลัตช์ตอนสตาร์ทหรือยังไงหรืออะไร พี่ต้นมา เก็บสะเดาแล้วครับ ต้น ไอ้ต้น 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 เฮ้พ่อใหญ่เพ่งเก็บไว้เต็มถุงเหรอ นี่เต็มถุงอยู่นี่ นี่พ่อใหญ่เพ่งเก็บไว้เต็มถุงอยู่
เพราะมันมันเก็บเอาแต่ใบเลยนะ
อ่า อ่าหนึ่งวัน
วางก่อน
เออ
เนี่ยมันของของมัน
บ่เราบ่ได้เก็บเลย เก็บไว้แล้วเราฝ่าวที่วังหันเราก็เลยเมื่อเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube ศรีสะเกษแมคโครซิ่ง เอ็กคาเวเตอร์ไทยแลนด์ครับ ฝากทีมงานแล้วก็ช่อง YouTube ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วย คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ